ผมชื่อผมก็สุชาติ เยมอเนาะปีชาวอาข่าเนาะ
เจ้า เจ้า
ครับผม
อยู่ที่บ้านไหนเจ้า
อยู่บ้านผาแดนเหมือนกันครับ
เจ้า เจ้า
ผาแดนมา ตำบลบ้านร่อนนะครับผม
เจ้า
จังหวัดลำปางครับผม
เจ้า เจ้า ได้มา ร่วม ทำวิจัยกับหัวหน้าโครงการนี่เมินหรือยังเจ้า
ครับเมื่อประมาณสัก
4 เดือน 5 เดือน
อ้าวน่าจะถือปีได้นะอาจารย์เนาะก็จะถือแล้วครับครับ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะเจ้าเจ้า
ครับครับเริ่มแรกเลยครับ
ตอนที่อู้กันตอนแรกๆว่าเราจะทำวิจัยเกี่ยวกับบ้านเฮาเนี่ย ได้มาช่วยอย่างใดพ่องเจ้า
ช่วยคือว่าสมุนไพรหลายๆอย่างเนาะหลายๆชิ้นเนาะว่า อยู่ในป่าก็มีแล้วว่าอะไรจะได้อันไหนไปอยู่ไปยา ไปจะได้เฮาหาสาขึ้นมากี่ได้ขึ้นมาหาได้ที่ไหน
อือฮึ เจ้า
แล้วเพราะฉะนั้นปรึกษากับน้องๆเขาน้องๆเขามาถามแล้วก็ผมเขาก็ ต่อเขาไปที่นั่น
เพราะว่าเฮาเป็นคนมีความรู้เรื่องสมุนไพรนะเจ้าเจ้า
ครับผมครับจ้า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 
และอัน เพราะอะหยังเฮาถึงรู้สมุนไพรตั้งแต่น้อยๆนี่เฮาได้เข้าป่ากับป้อกับแม่กะเจ้า
ครับแม่นละตั้งแต่เมื่อเพราะว่า ตั้งแต่น้องๆผมไปกับปู่ย่าตายายคือว่าอันนี้ปียุปียาอันนี้ยาเจ็บต่อเนอะอันนี้ยาปีไข้สมมติเนาะ
อืม อือฮึ อือฮึ
ประมาณเนี้ย
เปิ้นก็สอนเฮา
ครับครับสอนเลยปู่ย่าตายายต้องสอนครับ
แล้วเฮาก็เอามาใช้ตัว
เอามาใจตัว
แล้วก็ได้ผล
ครับผมแม่น
อืม เจ้า เจ้า เรื่องสมุนไพรนี่ มันน่าจะฮื้อละอ่อนรุ่นใหม่ได้เฮียนฮู้ตัวกะเจ้า
ครับแม่นแล้วครับให้มือหู้ตัวแล้วว่าอนาคตต่อไปก็คือว่าจะได้เขาก็จะได้สื่อสารกลับไปต่อเลยๆนะครับ
อืม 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 เจ้า ทำวิจัยและทำให้เฮาฮู้เรื่องราวของเฮาเองนี่มันมีประโยชน์อย่างใดกับหมู่บ้านพ่องเจ้า
ก็มีประโยชน์หมู่บ้านมีประโยชน์กับหมู่เกี่ยวกับหมู่บ้านคือว่าอนาคตต่อไปเนี่ยจะได้รู้ว่าอันนี้คือปียาอันนี้คือปียาเจ็บต่อกันแล้วว่ายาเคบไข้อะไรแบบประมาณเนี้ยหาสาขาได้แล้วก็จะได้ต่อสื่อสารกลับไปเรื่อยๆ
เจ้า เจ้า
อนาคตลูกหลานก็จะได้สื่อไปครับ
เจ้า สมุนไพรเนี่ยมันจะอยู่ต่อไปได้ป่ามันต้องอุดมสมบูรณ์แม่กะเจ้า
ใช่ใช่ใช่มันแหละอยู่ในป่าแล้วเนี่ย
งั้นละอ่อนก็จะ ได้ดูแลป่าต่อไป
ครับผมครับผมแม่นแล้วครับ
เพื่อให้มีสมุนไพรเนาะ
ครับผมครับ
เจ้า อยากจะบอกอะหยังกับละอ่อนรุ่นใหม่ที่จะได้ดูวิดีโอนี้ อยากจะบอกอะหยังกับเขาเจ้า
ครับ ผมอยากจะบอกคืออนาคตต่อไปลูกหลานเนี่ยเขาได้สนใจเขาได้ให้หู้ให้หานี่ไปบ้านผาแดนจังหวัดลำปางนะครับผม
อือฮึ
เบลโดนสมบูรณ์เนาะว่าขอเปล่านี่คือว่ายานี่ส่วนมากอยู่ป่าเท่านั้นเลย
เจ้า อืมอืม
เขาได้สนใจเขาได้ให้หู้นี่คือไปหาบ้าผาแดนครับผม
ไปได้เลย
ไปได้ทันทีเลยครับผม
เนาะเจ้าเจ้า
ครับผม
ยินดีนักๆนะเจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมครับครับ